สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านไม่ใช่ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วย ตอนนี้เราอยู่ในเกมเหลี่ยมเหลี่ยมโลกเหลี่ยมเหลี่ยมที่มีปรสิตเหลี่ยมเหลี่ยมใช่ วันนี้ผม ขออภัยด้วยนะถ้า มันมีเสียงแบบ เสียงอย่างอื่นที่ไม่ใช่เสียงผม
เข้ามาอยู่ในคลิปอะ
ขออภัยด้วยนะคือ ไอแถวบ้านผมใช่ปะเขา มี งานขึ้นบ้านใหม่กันใช่นั่นแหละแล้วมันก็ตามนั่นแหละ เสียงแบบมันมีเสียงเพลงดังใช่ถ้ามันมีเสียงเพลงเข้ามาในคลิป ก็ขออภัยด้วย นะจ๊ะ แต่ผมมี pickaxe เยอะๆรู้ไหมผมจะทำอะไรไม่บอกหรอเล่น ผมจะขุดลงไปข้างล่างเพื่อไปตามหาสมบัติ ใช่สมบัติที่ผมหมายถึงก็คือ พวกแร่ ผมจะไม่มีทางออกไปข้างนอกเสี่ยงตายเหมือนไอคลิปก่อนอีกแล้ว คลิปก่อนที่เพิ่งมา ออกไปเข้าดันเจียนโดนปรสิตตบเหลือเลือดประมาณเหลือ3อ่ะโอ้ โอ้สุดยอดไปเลยเกือบตาย ดีที่วิ่งหนีทันถ้างั้นผมตายห่าตายโหงแน่ ผมจะขุดลงไปแบบนี้แหละ จนกว่า จะเจอแร่ผมจะไปวายประมาณ วายที่มันมีแร่อะ ประมาณ ไปวาย14แล้วกันไป วาย14เลยไปวาย14เลย ปักท็อตแหละเดี๋ยวมืดมองไม่เห็นไอ้มืด จะปักตรงนี้ทำผีอะไรล่ะ โอเค คุณผู้ชม ถ้าคุณผู้ชมฟังดีๆจะได้ยินเสียงซอมบี้นะ แถวนี้มีเหมืองชัวร์พันล้านเปอร์เซ็นต์ เสียงซอมบี้อย่างใกล้อ่ะ รู้ไหมทำไมถึงผมต้องเพิ่มเสียงเกมให้มัน มีเสียงดังหน่อยเดี๋ยวเหมือนเมื่อวานโดนไอ้ปรสิตตีแบบไม่ได้ตั้งตัวแม่งชิบหายไม่ได้ยินเสียงปรสิตเดินคือแบบ โอ้โหเกือบ เดสมอริงเดสมอรี่ แบบเกือบตายเลยใช่เกือบตาย เอ๊ะ เอ๊ะ หวัดดีว่าไงซอมบี้ ตายซะ ตายซะ ดาบไฟเยี่ยมเจ๋งสุดยอดไปเลย เราไม่ได้เอาดาบเหล็กมาเพิ่มด้วยดีสุดยอดไปอีกอย่างเหมือนกัน ก็จะเข้าไปดูในเหมืองหน่อยแล้วกัน ว่าจะไม่มีอะไรนะ โอเคไม่มีอะไรค้างคาวไว้นี่แหละ ต่อยซะ ต่อยซะหนุ่ม โอ้โห เฮ้ยสวัสดี เฮ้ยพวก เฮ้ยมีใครอยู่ไหมน่าจะไม่มี เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมีใครอยู่ไหม เฮ้ย คุณ เอ็ง ทดอย่างบักเลย เฮ้ย เฮ้ยดูสภาพแม่งกลับดีกว่าอาจจะมีปรสิตวิ่งมากินผมไง อันตราย ว้าว thank you ตรงนี้มีเหล็ก วิ่งผ่านแบบหมดตอนแรกมองไม่เห็นเลย อึ๊บขุดมาให้หมดเลย โอ้ยยังไม่หมดเอามา นี่หมดแล้ว นี่รับ พลังกลับบ้านเอาเห็ดไปด้วย เห็ดกลับบ้าน กลับบ้าน เนี่ยเสียงเพลงยังดังเลยคุณผู้ชมผมยังได้ยินอ่ะ ขุดตรงคุณลงไปคืนเอ้ยคุณลงไปต่อไม่ใช่คืน เฮ้ยคุณผู้ชมกูขุดลงมาเมื่อกี้ผมเจอ น่าจะต้องใช้ pickaxe เหล็กแหละแล้วปัญหาคือกูไม่ได้เอา pickaxe เหล็กมาไง iron pickaxe iron ไม่มี pickaxe เหล็กเหรอวะ ติดบ้าเอ้ย เผาด้วย ต้องเผาเหล็กเพิ่มหน่อยแล้วกัน ฮึบเผาแล้วก็รอเหล็ก เติบโตเหล็กพี่มึงเติบโต เหล็กสุก แล้วก็รอเหล็กสุก เจ้าอะไรวะ อ๋อ โอ้แต่ไม่รู้ เอ้ยครับ stick สิเฮ้ยครับ stick ดิเฮ้ยเอา stick มา โอเค ครบ กับ pickaxe เหล็กใช่ไหม เฮ้ย เฮ้ย มืดแล้วเหรอ โอเค ยังไม่นอนหรอก รอเหล็กเผาอีก2ก้อน แกสุดยาง เพิ่มหนุนอาหารเลยฮะ เกยเกย ไปดีกว่าลงไปขุดไอ้แร่นั่น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหวัดดีพวก ฮึบ แทนสไน คือทำอะไรได้พวก เฮ้ biome plenty งั้นหรือ มึงทำอะไรได้พวก เฮ้ยทำอะไรได้ โอ้ โห มันน่าจะกระจอกมากเลย ถ้าใครรู้ก็ คอมถ้าใครรู้ก็บอกผมมาได้นะ เพราะผมไม่รู้ว่ามันทำอะไรได้ ก่อนมานี่ไม่ได้ศึกษาอะไรเลย ไม่รู้ว่ามันทำอะไรได้ ใครรู้ว่าทำอะไรได้ก็บอกมาหน่อยนะ นะจ๊ะ ช่างมันแล้วกัน ไม่ต้องไปสนหรอก ขุดหาแร่ต่อ ขุดตรงไปเลย ขุดตรงไปหาแร่เพชร อ๋อ กูรู้ละ เสียงอะไรอยู่ข้างหน้านี่เอง ไอ้ตูด โอ้ my god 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 โอ้ รู้ละเสียงอะไร เอา คิดว่าท็อตหมด เอ๊ะ แป๊บ แป๊บ ขออุดก่อน แป๊บ แป๊บหนึ่ง แป๊บ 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 ครับ ท็อตก่อน ตอนนี้ท็อตไม่เหลือละ หมดเกลี้ยง ท็อตหมดตัว โอ้ my god สุดยอด เจอเหมืองว่ะ เฮ้ย คุณผู้ชม ว้าว ขึ้นไปดูบนดีกว่า เฮ้ย ตรงนี้มีลาพิส ดูกันนะ โอเค มีหนึ่งก้อน มีหนึ่งบล็อก มันคืออะไร โอ้โห มันกินได้ปะ มันกินได้ใช่ไหม ว้าว ตรงนี้เจอทองด้วย เอ๊ะ เอ๊ะ เฮ้ย พวก นายเป็นเหตุใช่ปะ นายไม่เห็นจะ drop อะไรเลย ยังกระจอกเลย ไม่ drop อะไรเลย ขุดทองไปก็ได้ คนละขุด ไม่ใช่ขุดทองแบบนั้น ไม่ใช่ขุดทองที่อัดตูด เฮ้ย เฮ้ย เดินผ่านเหล็กมาได้ไงวะ เป็นไปได้ไง ผมเดินผ่านเหล็ก โอ้ my god 4ก้อน โอเค 4ก็4 โอ้โหไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไร ไม่มีก็ผีละ เหล็ก เจอเหล็กว่ะ เหล็กเยอะด้วยนะ ลงมาครั้งนี้มันจะคุ้มแฮะ เออใช่ผมว่าลงมาครั้งนี้คุ้มแน่พันล้านเปอร์เซ็นต์ไม่คุ้มก็บ้า ดูดิผมได้เหล็กอีกไอ้น้ำนี่ก็ดันอยู่นั่นแหละดูกันผมได้เหล็กอีก เอ้ยเหล็กตั้ง12เว้ยเฮ้ย ต่อไปฝั่งนู้นเพิ่มดีกว่า โอ้ อาจจะเจออะไรก็ได้เนาะ ไม่อยู่แล้วไปจากที่นี่ดีกว่า ผมไม่ขุดไปทางนั้นแล้วกัน ผมขุดเฉียงไปฝั่งนี้แล้วกัน เพราะฝั่งนั้นมันมีน้ำใช่ ขุดไปฝั่งนี้แล้วกัน ตรงไปเลย ขุดแบบนี้แหละ จะได้ดูทิศได้ ไม่ใช่ดูทิศดิดูข้างหน้าได้ ไม่ใช่นะ เราก็ต้องเจออะไร เฮ้ยสวัสดี เฮ้ย โอ้ โอ้เจอแร่อันนี้อีกแล้วที่ไม่รู้มันทำเอ้าตอนแรกยังไม่เห็น grow room ยังไม่ได้อยู่ในตัวเราอยู่เลย เอ้ยตาฝาดเหรอวะผมไม่เห็น เฮ้ย เจอเหมืองว่ะเหมืองเนี่ยจะมีอะไรด้วยได้นะคุณผู้ชมจะมี diamond diamond I am diamond ฉันเป็นเพชรใช่ โอ้ไม่เพชรละเหล็กเออเพราะว่าเหล็กไม่เพชรละ แบบนี้เหล็ก เหล็กชัวร์ ยังไงก็เหล็กเหล็กแหละเออเหล็กแหละ ถ้าแบบนี้เพชรก็บ้า แล้วก็ เอามา โอเค ตัน แต่เหล็กเยอะจริงครับเหล็กเยอะจริงครับเหล็กเยอะจริงครับคุณผู้ชม เลอะ มัวละลิ้นพันกันละ เหล็กเยอะจริงครับ ไม่โม้ เออตอนที่ผมขุดมาผมได้เหล็กมาประมาณหนึ่ง เนี่ยผมได้เหล็กมาอยู่แล้วก็ในนี้อีกนิดหน่อยน่าจะไม่นิดหน่อยนะ นี่คืออะไรอ่ะ ไม่รู้อ่ะมันคืออะไรทวารหรือถ้าไม่ทวารก็น่า ไม่ใช่ทวารมั้งถามแปลกๆ ผมจะไม่อุ่นลาวานะ โอเคตรงนี้มีทองขุดทองไปเลย ขุดไป ขุดทองไปเลย ผมได้ยินเสียงแมงมุมไหนแมงมุมแหวะไหนแมงมุมแฮะ ในผมไม่เห็นแมงมุมสักตัวเลย แล้วพั่วอ๋อนี่ไงพั่วไม่ได้เอาพั่วมา ขุดไปให้หมดเลยขอนี่ <sighs> ผมขุด มาไม่เจออะไรเลยยกเว้นไอ้แร่ม่วงๆเชี่ยนั่นที่ไม่รู้ว่ามันทำอะไรได้ ใช่ไม่รู้เลยว่ามันทำอะไรได้ โอ้โห ดีสุดๆ มันทำอะไรได้กันแน่อยากรู้ ก็ได้อุปกรณ์เหล็กมาเว้ยครบเซตอะ ครบเซตแหละครบเซตแหละมั้งครับ ถ้า แค่แตกผมขึ้นไปเลยนะเพราะ น่าจะไม่มีอะไรแล้วแหละ ละมั้งแต่มั้งนะ ขุดแร่ม่วงๆไปด้วยมันเจอแร่ม่วงๆแต่ไม่เจอ diamond โอ้ my god สุดยอดไปเลย ไม่เจอ diamond เจอแต่แร่ม่วงๆโอ้ โอ้ เกมดีขุดทะลุด้วยเว้ยเฮ้ย ถ้างั้นขุดตรงนี้ไปเลยแล้วกัน เฮ้ยพวกอย่าบอกนะว่ากูไม่เจอ diamond โอ้โหผมไม่เจอเพชรครับ เกมดี ไปแล้วแม่งไอตูด diamond ก็ไม่เจอ แม่งเกมกระจอกนี่ เฮ้ยโอเคเลยก็มาสู่โลกภายนอก โอ้โห แสงสว่างต้นไม้นั้นก็หลอนเหมือนเดิม เผาเหล็กหน่อยแล้วกันได้เหล็กเยอะเลย58พูดไม่ถูก ได้เหล็กเยอะเลยตั้ง58หินก็เยอะ หินเนี่ยปกติแล้วมันต้องเยอะ ถ้าไม่เยอะนี่ก็แปลก ทองก็เยอะเหมือนกัน ขุดทอง เอาแบ่งถ่านมาหน่อย มาเผาถ่านเอ้ย แบ่งถ่านมาเผาถ่านพี่มึง แบ่งถ่านมาเผาทอง แบ่งถ่านมาเผาถ่านไอ้ตูดพูดอะไรของเองวะ โอเค แล้วก็ ครับกางเกงหน่อยแล้วกันกางเกงเหล็กตึ๊บปึ๊บ ชูแป๊บ เอาชูแวบแวบแวบอึ๊บ แล้วก็ครับหมวกทอง ครับไปเพื่ออะไร หมวกทอง มันกระจอกใช่กระจอกมากหมวกทองทำอะไรไม่ได้เลย นอนดีกว่า ตื่นมาพรุ่งนี้เช้า แล้วก็ออกไปข้างนอกกัน ออกน่าจะ โอ้โหหมอกตอนเช้าเอาจริงหมอกตอนเช้าลงแรงมาก มันลงหนักอ่ะมันหนา ไอ้ part นี้ผมคงจะไม่ออกไปข้างนอกหรอก เพราะ ผมไม่อยากให้คลิปมันยืดยาวนานอันนี้คลิปมันน่าจะนานแล้วแหละ ใช่อันนี้ผมไม่รู้นะว่าคลิปมันกี่นาทีแล้วแต่ผมว่าคลิปมันน่าจะนานแล้วแหละถ้างั้นเดี๋ยวของเต็มนิดหน่อย สุดเกาะสุดเกาะสุดเกาะชุช ชุชเกาะครบเซตผมไปแล้วนะครับ โอเคครับถ้างั้น ก็ ในว่าเนื้อซอมบี้ แล้วเมื่อไหร่ข้าวมันจะโต ฮึบโอเค อาหารกิน แครอทแซ่บๆอร่อย เอามา8ไอ้แร่นี้ผมสงสัยมันทำอะไรไม่ใช่ ไอ้ไว้นิ้วเหมือนกันขาวสบราว ช่างมันอ่านไม่ออก คือมันทำอะไรได้ผมอยากรู้ ไอ้แร่เชี่ยนี่ มันมีประโยชน์อะไรค้าไปต่างโลกว่างั้น Block of Tanzanite คืออะไร Biome Plenty มีประโยชน์อะไร ในอนาคตผมอาจจะรู้ก็ได้งั้น เก็บของไว้ก่อนแล้วกันเห็ดนี้ด้วยเห็ดรา เฮ้ยทำยาได้วะ ว้าว นี่ยาอะไรวะกินแล้วกลายเป็นซอมบี้ว่างั้น ยาเชี่ยไหนกินกลายเป็นซอมบี้ โอ้ย ของก่อน เอาเสื้อเกราะมา แล้วก็ ชื่อครบเซตแล้ว ครบเซตแล้ว งั้นคลิปนี้ผมไปแล้วเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ งั้นก็ บ๊ายบาย see you again さよならさよならบ๊ายบายบายเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย